ปูนปูนรถไฟอวกาศเดินทางมาถึงสถานีบ้านหมีแล้วจ้า Kirine จะพามาดูไอเทมแต่ละชิ้นจากกิจกรรมคาเฟ่ BEARHOUSE ร่วมกับ Honkai Star Rail Kirine เหมามาทั้งสองเมนูเลยล่ะ จะดื่มแก้วไหนก็ชื่นใจ พร้อมออกไปตะลุยทุกภารกิจ ส่วนของแถมทั้งหมดนั้นจะประกอบไปด้วย ปลอกแก้วและบัตรขูดไอเทม มีทั้งหมด 2 ลายคือ kafka และเบลดได้ตามเมนูน้ำที่เลือกนะ บัตรขูดไอเทมนั้นที่ด้านหลังอาจจะมีรหัสลับซ่อนอยู่นำไปกรอกในเกมเพื่อรับของรางวัลกันได้เลย ส่วนแผ่นรองแก้วนี้จะได้รับ1ใบเมื่อสั่งน้ำ2แก้วนะคะ มีด้วยกัน2ลายตามภาพ และของแถมอีก1ชิ้นที่สำคัญก็คือ สติกเกอร์สุ่มคละลายทั้ง 5 ตัวละคร kafka เบลด ตันเหิง ซินเวอร์วูฟส่วนมาร์ชที่ 7 นั้น Kirine กับเพื่อนไม่ได้มาล่ะ เพราะสั่งกันไปแค่คนละ 2 แก้วเท่านั้นเอง ใครที่ได้ไปร่วมกิจกรรมมาแล้วสุ่มได้ลายอะไรกันมาบ้าง โชคดีได้ตัวที่ชอบกันหรือเปล่านะ หรือตามหาตัวละครไหนอยู่มาบอกเล่ากันได้นะคะ บาย